มาดูคลิปนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างนะครับ คนจีนที่ฝึกมวยไทยครับ ชื่อฉนจิ้นหยุนนะฮะกับปรมาจารย์กังฟูนะครับ ระดับของเจ้าสำนักกันเลยทีเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะตอนนี้นี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ครับโอ้โหเตะเข้าครับ ก้านคอเข้าปลายคางเลยนะโอ้โห ลงไปครับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีนะฮะกรรมการนับเลยทีเดียวนะครับ นะก็ให้เครดิตกับคลิปของเท้ากาดำนะครับผมคลิปนี้ก็ได้มาจากของช่องเท้ากาดำนะครับ เอาละครับ มา เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มนะว่าการต่อสู้เต็มๆนี้เป็นยังไง เนี่ยจังหวะที่โดนนับนะครับ เจ้าสำนักโดนนับนะครับ แล้วแบบ กรรมการก็ให้โอกาสแล้วนะฮะ ก็ยังไม่ไหวครับ <laughs> นี่คือฉนจิ้นหยุนครับ ถ้าใครที่ได้ติดตามคลิปก่อนหน้านี้ครับ ผมเคยพากย์แล้วนะว่ามี